สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ตาชาญหนักแน่น ลุงป้าไม่ได้ทำ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่นี้ล่วงเลยผ่านมาแล้วสองปี เพิ่งนัดสืบพยานมาไม่กี่วันนี้เอง เป็นการเผชิญหน้าระหว่างแม่น้องชมพู่กับลุงพลป้าแตน นอกจากนี้ ตาชาญซึ่งเป็นพ่อของป้าแตนและเป็นพ่อของแม่น้องชมพู่ เป็นคุณตาของน้องชมพู่ ได้กล่าวไว้อย่างหนักแน่นว่า ตาชาญมาในฐานะพ่อ มาให้กำลังใจลูกๆ ทั้งฝั่งแม่น้องชมพู่ และฝั่งลุงพลป้าแตน โซเชียลอาจจะมองว่าตาเลือกข้าง เหมือนเข้าข้างลุงพลป้าแตน แต่ตาชาญขอยืนยันว่า ตาขออยู่ข้างความถูกต้อง และประโยคสำคัญที่ตาชาญได้กล่าวไว้คือ ยังเชื่อใจลุงพล เชื่อว่าคนในครอบครัวไม่ใช่ฆาตกร ผู้ต้องหาที่ทำน้องชมพู่คือคนนอก สำหรับคดีของน้องชมพู่นั้น ฝ่ายโจทก์ร่วมคือ นายอนามัยวงศรีชา นางสาวิตรีวงศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่ ฝ่ายจำเลย จำเลยที่หนึ่งคือ นายชัยพลวิภา หรือลุงพล ถูกแจ้งสามข้อหาคือ หนึ่ง พรากผู้เยาว์ สอง ทำให้คนตายโดยเจตนา ปล่อยปละละเลย ให้เด็กจนถึงแก่ความตาย สาม ดัดแปลงสภาพศพ ส่วนจำเลยที่สองคือ นางสมพรหลาโพ ถูกแจ้งหนึ่งข้อหาคือ ดัดแปลงสภาพศพ มีนัดสืบพยานตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สิบหก นัด ประกอบไปด้วย พยานฝ่ายโจทก์ หกสิบสอง ปาก พยานฝ่ายจำเลย ยี่สิบสี่ ปาก สำหรับพยานคดีน้องชมพู่นี้ แบ่งเป็น สี่ กลุ่ม ประกอบไปด้วย หนึ่ง พยานทางครอบครัวโจทก์ และพยานครอบครัวฝ่ายจำเลย สอง พยานนักวิชาการ และพยานนิติวิทยาศาสตร์ สาม พยานชาวบ้านทั่วไป สี่ พนักงานสอบสวน อัยการจังหวัดมุกดาหาร และเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เกิดเหตุ นอกจากนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวโลกออนไลน์กันดูค่ะว่า มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ตาให้สัมภาษณ์หนักแน่นว่าลุงป้าไม่ได้ทำ ไม่ใช่คนผิด ขอบคุณตาชาญที่ยืนข้างความถูกต้องและยุติธรรม ลุงเคยพูดใครที่เกี่ยวข้องกับการตายของน้อง ขอให้มันมีแต่ความวิบัติชิบหาย แต่ทำไมลุงมีแต่ความเจริญเจริญขึ้น ใครทำขอให้ได้รับกฎของกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าลุงไม่ได้ทำก็ขอให้เจริญเจริญ เป็นกำลังใจให้ลุงพลและป้าแตนค่ะ ทำให้โลกรู้ไปเลยนะคะว่า ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว ที่จะมาทำให้คนจนเป็นแพะ ยอมรับในสิ่งที่ไม่ได้ทำ คดีน้องชมพู่ทำให้เห็นนิสัยแท้จริงของคนหลายๆคน ประชาชนก็พร้อมรอฟัง รอลุ้นทุกวัน เอาใจช่วยลุงป้าเสมอ สองปีกว่าแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ